สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง MfotoSport OFFICIAL นะครับซึ่งวันนี้ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้เดินทางไป งานศพที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่ง บรรยากาศจะเป็นยังไงบรรยากาศจะเหมือนบ้านเราไหม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศงานศพที่ประเทศเยอรมนีนี้เป็นยังไง Let's go เดี๋ยวเราก็ มานั่งรอเพื่อนๆก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะไปด้วยคนหนึ่งน้องไปด้วยคนหนึ่งเดี๋ยวเราไป หาน้องกัน ตอนนี้มาถึงบ้านเจ๊น้อยแล้วนะ นี่มีขนมจีน มกปลา ข้าวปุ้น เอา ตอนนี้ครับทุกคนเราก็เดินทางมาถึง Friedhof นะครับ Friedhof ก็คือหมายถึง สถานที่เขาเรียกว่าสุสานนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่คือเป็นสุสานนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีรูปที่ผมลงให้ทุกคนดูนะครับ ดอกกุหลาบขาว บรรยากาศ ที่นี่นะครับก็คือสุสานนะครับสุสานที่นี่ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับอันนี้อยู่ที่เมืองลางเงินประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งห่างจากเมือง แฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะประมาณ 20-30 กิโลเมตรครับนี่ บรรยากาศตรงนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Friedhof ก็คือสถานที่ที่เขาไว้ฝังศพนะครับ อยู่ด้านใน บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มีดอกกุหลาบนะครับ หรือว่าเป็นช่อดอกไม้ที่เอาไว้วาง เพื่อ อาลัย แก่ ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ทีนี้พิธีก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ ได้วุ่นวาย เหมือนทางบ้านเรานะครับ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในโบสถ์นะ ตรงนี้ก็ เราเข้าไปข้างในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในตรงนี้ก็ก่อนเข้างานเขาก็จะให้เซ็นชื่อครับทุกคนก็เหมือนแบบว่า เรามาก็ ลงชื่อเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ข้างในก็จะเป็นโบสถ์ข้างใน ตรงนี้ก็จะเซ็นชื่อก็จะลงชื่อในพิธี เหมือนกับงานสวดอภิธรรมบ้านเรานั่นแหละ ข้างใน เอาจริงเพื่อเป็นการไม่อยากให้บรรยากาศมันน่ากลัวจนแบบน่าเกินไปนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จะ ใส่ซาวด์ดนตรีให้มันแบบดูสบายๆ อะไรแบบนี้นะฮะเพื่อ ไม่ให้บรรยากาศมันดูแบบเศร้ามากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ ทำพิธีนะครับ ก็ มี คนที่มาบรรยายแล้วก็ อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสัปเหร่อบ้านเรานะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะนำอัฐิของผู้วายชน ออกจากสถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะเอาไปที่หลุมฝังศพนะครับ บริเวณสุสานนะครับ ก็บรรยากาศบริเวณสุสาน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยไปตามกันดูนะครับ ว่า บรรยากาศณตรงนั้นจะเป็นยังไง แต่ ที่นี้เขาก็เชิญกระดูก แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่า เขานำแบบกระดูกออกมาจากนี้ สัญญาณตรงนี้ที่ ฮัลเลอร์มันก็จะดังขึ้นนะทุกคน แล้วตอนนี้เขาก็จะพา ญาติแล้วก็ทุกคนไปที่ฝังนะครับ ก็จะประมาณนี้ พิธี ก็ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนบ้านเราเนาะ ใช่ทุกคนที่นี่เขาคือสุสานที่นี่ก็ จัดเป็นระเบียบ มากๆ ไม่เหมือนแบบ <laughs> สุสานบ้านเราเนาะ ที่นี่มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับทุกคน ประมาณ บรรยากาศ ประมาณนี้ พาทุกคนมาดูบรรยากาศ การ อันนี้เขาก็จะทำพิธีฝังนะครับทุกคน อย่างหลายคนเนี่ยเขาก็จะ ระบุวันเกิดแล้วก็วันที่มาฝังด้วยนะครับทุกคนวันที่เสียชีวิตด้วยนะครับ เนี่ยอย่างสุสานนี้ก็คือปี 1919 นะครับ แล้วก็ เอามาฝัง เอามาที่สุสานนี้ก็ 1985 นะครับโอ้ นี่ประมาณนี้โหหลายปีแบบ30 กว่าปีนะครับที่สุสานนี้ 1927 ถึง 1985ครับโอ้โหนี่กี่ปีแล้วเนี่ย39 ปีนะครับหลุมนี้ หลังจากที่งานเสร็จแล้วก็มาทานเครื่องดื่มนะครับที่ทางเจ้าภาพก็จัดไว้ให้นะครับ ก็มีแบบว่า พวกเค้กพวกอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ มีเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็มีแบบว่ากาแฟแล้วก็มี Kuchen นะทุกคนนี่ประมาณนี้ บรรยากาศริมสนามฟุตบอล
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับก็เอาบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะครับงานศพที่ต่างประเทศเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าในพื้นที่อื่นเขาจัดแบบไหนก็ผมก็ยังไม่เคยไปนะก็เคยมาบรรยากาศแบบนี้ก็เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูนะครับ ถ้าดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MfotoSport ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ